สวัสดีค่ะ หน้ายังไม่ล้าง <laughs> มาทรงนี่แหละจ้ะพี่น้อง จะพาทุกคนสวดมนต์ จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนอนเข้าไปล้างออก ต้องล้างเครื่องสำอางให้สะอาด สวดมนต์เสร็จแล้วอ่ะ เทวดาเขาจะเข้ามาใกล้เฮา เพิ่น หลวงพ่อเสริมสอนว่า บ่ต้องแต่งหน้าแต่งตาเลย เวลาสินอน อันนี้ออกหน้ากล้อง
ที่จะรีบผ่าตอนเช้าจะได้ไม่ต้องรีบ
ไปสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะไปทำ
ตอนนี้กาลิ้นกองปิ้งไปปิ้งมา
เอาเดี๋ยวก็เฮ็ดเองอะเนาะ
จะนอนแล้ว
เฮ็ดสวดมนต์ก่อน บ่ได้สวดต่อเนื่องเนาะ มันมื้อที่สามแล้ว บ่ต่อเนื่องจั่งใดพี่น้อง ที่แรกข้อยว่าสิไปรีดผ้า
สองอย่างอยู่เลย
ที่แรกว่าข้อยว่าสิไปรีดผ้า บัดทีนี้ข้อยสวดมนต์มาสองมื้อแล้ว คันบ่สวดต่อ ก็ท่อข้อยเฮ็ดบ่สม่ำเสมอบ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องคนเราต้องการล้างพลังงานลบๆออกจากชีวิตเนาะ มาเริ่มกันค่ะ สวดเป็นประจำทุกวันจะบังเกิดลาภผล มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัว มีพลังครอบจักรวาล ปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดี มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม เพิ่มบุญบารมีแก่สรรพญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้น พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิกราบ ธัมมังวันทามิกราบ สังฆังวันทามิกราบ มาตาปิตุนังวันทามิกราบ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลำดับต่อไปให้ตั้งจิตอาราธนาบารมีรวมพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยหนุนการสวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลัง บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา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  บทบูชาหลวงปู่ดู นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโญ ต่อมาคาถาพระมหาจักรพรรดิค่ะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีตมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
เยอะเกินไปเปล่า
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีตมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีตมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สวดแค่3จบพอ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากสวดเยอะกว่านั้นก็ ไปเซิร์ชหา ในช่อง ที่สามารถ จดได้เนาะ ได้ค่ะ ที่แบบว่า ในแต่ละช่องอื่นอ่ะอาจจะมีคนที่เก่งกว่าครูทับทิมอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเจ้าของช่องจริงๆเนี่ย เจ้าของโรงพิมพ์เนี่ยก็ทำคลิปคอนเทนต์เนี่ย ช่วยเหลือผู้คนทุกวันนะคะ เราก็เคยไปติดตามไว้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ไปเห็นมันก็ไม่เด้งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ใจก็อยากจะไปร่วม อนุโมทนาสาธุเหมือนกัน เราก็จะบอกตัวเองว่าหนูก็จะบอกตัวเองว่าต่อไปนี้หนูจะตั้งใจนะตั้งใจทำความดีแบ่งปันนะคะแต่เรื่องราวดีๆในช่อง YouTube ของหนู หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะนะ มานั่งสมาธิค่ะก่อนหน้านี้จริงๆแล้วหนูนั่งสมาธิไปแล้วนะคะแต่หนูก็นั่งอีกนะ วิธีการนั่งสมาธินะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยนั่งสมาธิเลย วันนี้คุณอาจจะไม่สบายใจทุกข์ท้อแท้ใจอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้วางนะคะ เลิกคิดค่ะ แล้วก็หลับตาลงนะ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะนะปล่อยวางให้มันหมดเลยนะคะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆมาที่ตรงกลางแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกค่ะ ถ้าผู้ที่มีปัญหาเยอะก็ต้อง ไม่ต้องคิดถึงสิ่งใดไม่ต้องยึดติดอะค่ะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจลึกๆอยู่กับการรู้ลมตัวเอง ฝึกบ่อยๆทุกวันทุกวัน จะเห็นเขาเรียกว่าคลื่นไอฟาอัลฟานะ state หรือว่าจูนกับจักรวาล ถ้าภาษาพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าเห็นแสงบุญค่ะนะนี่เคยเห็นแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะ นั่งไปเรื่อยๆคุณจะอาจจะเห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นแต่ว่าเราก็ไปอ่านคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในเพจของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อจะสอนในเรื่องของ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วจะเห็นอะไรจะเห็นเทวดาล่ะค่ะนะคะ ว่าถ้าหากว่าเป็นเทวดาจะอยู่บนโลกสวรรค์เนี่ยประมาณ 8,000 ชั่วโมง แบบความรู้มันลึกมากเคยอ่านหนังสือในเรื่องของ ตายแล้วไปไหน ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ถือศีลห้าได้ แล้วก็ทำบุญเยอะสวดมนต์นั่งสมาธิเยอะ วันที่ต้องไปอ่ะ จะได้ไปเป็นเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้นะคะ ตั้งแต่ดาวดึงส์จนถึง16ชั้นฟ้าอย่างนี้นะคะ หลวงพ่อเราเคยเป็นน้อมฟังคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมานะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อสอนว่า ไม่รู้หรอกหลวงพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตายแล้วจะไปไหน แต่หลวงพ่อบอกว่าทำให้ดีที่สุดจนสิ้นลมหายใจอ่ะแต่ขออธิษฐานจิตว่าไปพระนิพพานนะ คือไม่ต้องการเกิดใหม่แล้วอย่างนี้ค่ะนะ ขอไป อยู่บนสวรรค์นะแล้วก็ไม่ต้องการ มาเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะคะ ถ้าเราก็อยากทำได้เหมือนกันนะ ตัวของ พี่นิดเองก็อยากทำได้ตัวครูทับทิมในปัจจุบันนี้ก็อยากทำได้ เชื่อไหมว่าวันนี้หนูก็ ไป ไม่ได้เหมือนลาตายหรอกทุกคนก็พูดเล่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าอย่ามาหาพูดแบบนี้ นะด้วยความที่พี่ก็มีความโมเมนต์เจ็บคอนะเพื่อนๆแต่เราพยายามนั่งสมาธิเอาค่ะเพราะว่าเราโดนตัดไปแล้วเนาะเพื่อนๆนะคะโดนตัดไทรอยด์ แล้วเราเหนื่อยนะแต่เราพยายามที่จะทำยังไงว่าสวดมนต์นั่งสมาธิเยอะขึ้นเยอะขึ้นเผื่ออาการมันจะแบบ ทุเลาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ทางสุดท้ายของชีวิตตัวหนูเองก็ อยากจะทำให้ได้ในสิ่งนี้ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่า มันมีความสุขดีนะ เวลาสวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าสวดก่อนนอนอ่ะ สวดคนเดียวได้ยิ่งดีแต่หนูแค่อยากจะมาทำคลิปทำคอนเทนต์อ่ะ แบ่งปันให้เพื่อนๆอ่ะไปหาสวดเองก็ได้ ในห้องมหัศจรรย์บำเพ็ญก็ได้นะคะ หรือสวดกับหนูก็ได้ร่วมโนนาสาธุสวดไปสวดมาก็จำเองเลยค่ะ จำเองสวดเอง มันจะขึ้นใจ สมมติว่าไม่มีสมุดธรรมะ สวดไปสวดมามันจำได้เองค่ะ แล้วเราก็สวดในใจ ไปไหนมาไหนก็สวดนะโมพุทธายะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแผ่บุญนั่งสมาธิก็แผ่ไปเลยค่ะอยากให้ใครก็แผ่ไป นะ ทั่วประเทศทั่วโลก ให้ FC นะในช่อง YouTube เนี่ย
นอนลูกนอนน้องขาดยังลูกนอนที่ไหน เราไม่ทำสักอย่างเลย
ได้พากันซักที่นอนให้ลูกหรือเปล่าไม่อยู่อะฮะ
ลงที่ลูกลงที่นอน
ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ขายของนำได้ซักที่นอนให้ลูกหรือเปล่าก็บ่รู้ แหล้วบ่แม่นว่าสิรอแต่เราเด้พี่น้อง บ่พากันเฮ็ด ผู้ใดโสดโสดต่อไปโลดพวกเจ้า เป็นผู้หญิงอะนะ เฮ็ดทุกอย่าง บ่อยากเฮ็ดทุกอย่างดอกญ้อนข้อยอยากรวยก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะ ข้อยต้องมานั่งเฮ็ดหลายอย่างข้อยก็เมื่อย อยากจ้างคนเฮ็ด เวลาเราทำงานน่ะ ร่วมกันเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะ หรือก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ เราต้องใช้หัวใจด้วยใช้สติด้วยค่ะนะคะ สาเหตุนี้เราต้องนั่งสมาธิให้แบบนิ่งๆ เวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรจะได้คิดหน้าคิดหลังว่า เราจะทำสิ่งนี้จริงหรือไม่จริงเนี่ยอย่าเป็นคนที่แบบ เป็นคนเจ้าอารมณ์จนใครอยู่ได้แล้วอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขอะนะคะ ต้องเป็นคนฝึกให้ตัวเองเป็นคนอารมณ์ดี
นอนน้องอยู่ไหนเนี่ย
ที่นอนวางอยู่แถวนั้นเห็นไหมได้ซักให้ลูกไหม
อ้าว แล้วมึงไม่ซักแล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
นั่นแล้วโทษข่อยอีกแล้วพี่น้อง ข่อยไปขายของ
เอ้า ขายของเหี้ยโรงเรียนหยุด2 วันกูจะรู้ไหมกูไปทำงาน กูก็รู้ว่ามึงซักแล้วโรงเรียนหยุด2 วัน
อะไรพ่อ
ที่นอนน้อง
นี่ล่ะ
เออ
ผู้ยอมรับนับถือพุทธศาสนาแห่งพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด
ขายของแค่วันเดียวทำเป็น นอนอยู่นี่ ที่หลังไม่ต้องไปขายหรอก
ข้อยบ่อยากมีผัวดอก
ซักวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังซักได้
มีแล้วเป็นแบบนี้ล่ะ
ไม่รู้ไว้ว่ามึงไม่ได้ซักที่นอนให้ลูก
มีเงินให้บ่มีให้ก็บ่อยากได้ดอก
ไม่ใช่โรงเรียนหยุดแค่วันเดียว
บ่มีว่าตรวจสอบต้องเป็นข้อยไปรับผิดชอบทุกอย่างในครอบในเรื่องนี้ กลับมาแล้วแต่ว่าพากันเฮ็ดอิหยังบ่สำรวจบ่เฮ็ดหยังจักอย่าง หลวตาเฮา ผู้ยอมรับนับถือพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตด้วยสุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพรหมปัญโญ ขอได้โปรดรวมกำลังแห่งบุญบารมี10 ทัศอันได้แก่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีของข้าพเจ้าเพื่อนำมาใช้เป็นกำลัง ให้มีความคล่องตัวในทุกเรื่องสิ่งอันใดที่ติดขัด ขอให้เกิดความคล่องตัวสิ่งอันใดที่คล่องตัวอยู่แล้ว ขอให้คล่องตัวยิ่งขึ้นไปอันหนึ่งขึ้นชื่อว่าความอดอยากความลำบากความยากจนความไม่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยและการรอคอยจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดและโดยเฉพาะขณะนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่อง ธุรกิจการงาน ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานในใจได้เลยนะคะ เช่น ค้าขายขอให้ค้าขายดีลูกค้าเข้าร้านเยอะขายดีขายหมดเกลี้ยง 10% อ่ะจะเอาไว้พิมพ์สมุดธรรมะแจกจ่ายผู้คนหรือว่าจะเอาไปทำบุญที่วัด หรือตามศรัทธาทุกคนก็อธิษฐานจิตเลยเนาะเวลาค้าขายดีค้าขายหมดเนี่ยอย่างตัวเราก็จะเขียนเป้าหมายกับเพื่อนๆในตรงคลิปในการทำคลิปเลยในการสร้างตัวตนเลยเนาะว่า ข้าพเจ้าก็จะอธิษฐานว่าลูกต้องการเนี่ย สร้างตัวตนเนี่ย ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย ลูกต้องการช่วยคน ให้มาขายสบู่ล้างหน้าด้วยกันให้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว ขอให้ลูกอ่ะช่วยเหลือผู้คนคือขายสบู่ล้างหน้าได้ตั้งแต่แบบ1 ใน 20 วันเนี่ยให้ได้กำไรหลักล้านขึ้นไปจนถึงวันที่21เนี่ยนะ ขอให้คนที่มาเห็นเนี่ยเปิดใจนะมาเปิดบิลสบู่ล้างหน้าตั้งแต่ก้อนคนละก้อนนะ หากลูกขายได้ประมาณ 15,000 ก้อนขึ้นไปภายใน21 วันเนี้ย แล้วถ้ามันได้มีเงินล้านเข้าบัญชีจริงๆได้กำไรหลักล้าน ลูกมีชีวิตดีขึ้น จากการขายสบู่ล้างหน้าลูกก็จะช่วยให้ตัวแทนทีมงานของลูกอ่ะ มีชีวิตที่ดีอ่ะไปกับลูกนะก็ขอให้ คำอธิษฐานเป็นจริงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะอธิษฐานให้ทุกคนฟังนะตรงนี้เนาะว่าเรามีเจตนาที่ดีกับทุกคนที่มาติดตาม สำหรับใครที่อยากทำเนาะใครที่ไม่อยากใครที่แบบ ไม่ได้อยากมาขายสบู่ล้างหน้ากับ ครูนะก็ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมอนุโมทนาสาธุวัฒนาอาจจะแบบเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ นะ เราก็จะพาทุกคนนะ ต่อให้เราได้ไปทำไปถึงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เราอธิษฐานจิตว่าเราอยากมีเงินไปร่วมสร้าง หลวงปู่ทวดนะองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดขอนแก่นนะคะอยู่เลยน้ำพองมา เราไม่รู้อำเภออะไรแต่เราไปเห็นเนาะ เราก็เลยไปอธิษฐานจิต อาจจะไม่ใช่แบบการแบบมีสินบนเลยนะแต่ว่าอยากบอกหลวงปู่ว่า ขอขอบคุณนะที่ทำให้หนูมีเงินสัก1 ล้านบาทไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลปีหน้า และหนูจะมุ่งมั่นตั้งใจทำคลิปทำคอนเทนต์ทุกวันทุกวัน โดยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะคะ ช่วยเหลือผู้คนในช่อง YouTube นี้หนูขอตัวแทนจำหน่าย มาจากการสร้างตัวตนด้วยบางทีอาจจะทำคลิปสวดมนต์นะบางทีอาจจะสร้างตัวตนตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะและแต่ว่าจะพานั่งสมาธิทุกวันแล้วก็แผ่บุญนะ เช่นเราก็เคยไปขอพร ท่านท้าวเวสสุวรรณโนไม่ว่าจะเป็นวัดบัวขวัญบ้างหรือ วัดบางจาก ไปขอพรท่านในครั้งนั้นขอพรด้วยสัจจวาจาว่า อยากปลดหนี้ มีหนี้ไม่เยอะหรอก ตัวเองนะ ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทเนาะ แล้วก็ กับหนี้ น้องกับน้าคนละพันพันแล้วก็ เพื่อนอีก600อย่างเงี้ยที่สนิทกันอย่างเงี้ย เป็นซูเปอร์เก่าอย่างนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีเงินคืนเขานะแล้วก็ แม่อีกก็เป็นหนี้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีใครบ้างไหมที่เป็นหนี้หนูก็อยากช่วยคนให้ปลดหนี้ไปด้วยกัน เอาประสบการณ์ที่หนูเคยขายของออนไลน์มาเนี่ยค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าหนูเคยเล่าให้ฟังว่าหนูขายอะไรมาบ้างเนาะ หนูขายของได้ขายของดีอ่ะ ก็เกิดจากการเรียนรู้ลงมือทำก็แม่ทีมก็สอนด้วยแหละตั้งแต่ละแบรนด์เนาะ จนมาเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเพราะว่าเราวิธีคิดไม่ผ่าน เราก็เลยตั้งใจเรียนตั้งใจทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ แล้วอะไรที่ผิดพลาดพลั้งต่อผู้ใดไว้ก็ขออโหสิกรรมหรือใครที่คิดว่าหนูไม่ดียังไงก็ขออโหสิกรรมนะเพราะว่าหนูก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้แหละ เพราะบางทีเวลาหนูเจอบททดสอบ หนูก็เอาตัวเองไม่อยู่เหมือนกันนะคะทุกคนแต่หนูก็จะพยายาม สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน เชื่อว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันจะทำให้หนู เปลี่ยนนิสัยได้ดีขึ้นดีขึ้นจนทำให้หนูแบบ มีแต่ความสุขความเจริญมาฝากทุกคนเนาะ หากใครที่เป็นคนนั้นที่อยากจะแบบเห็นคลิปนี้เนาะอยาก ขายสบู่ล้างหน้ากับหนู แค่คุณเปิดบิลขั้นต่ำนะตั้งแต่ก้อนเดียวลองตัวเทสก่อนนะ ขอคนอยากทำจริงๆนะใครที่ไม่อยากทำอ่ะไม่ต้องมาขอครูเป็นเพื่อนหรอก มันเสียเวลาทุกคน แล้วจะมาเพื่อแบบไม่ได้หวังดีใดๆอ่ะ ครูดูออก นะ ครูก็จะ สมมติว่าบางทีอ่ะ ทุกวันนี้มีเพื่อนๆมาทั้ง ช่องโซเชียล มาขอเราเป็นเพื่อนเยอะมากนะ ก่อนหน้านี้ครูสร้างตัวตนในเพจใน Facebook ใช่ไหมแชร์ไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ในโลกออนไลน์ เขาก็มาขอเราเป็นเพื่อนเยอะแยะมากมาย แต่ส่วนมากครูจะเจอคนที่ปั่น มัคคาราจริงๆอ่ะเราไม่อยากพูดถึงเขายิ่งพูดถึงยิ่งเจอพวกเขา นะ แต่พวกเขาอาจจะได้อะไรจากเราในการแบ่งปันก็ได้นะ เรารู้ว่าเขาต้องทุกข์ใจแน่แหละ แล้วเขาอาจจะโชคดีอะไรจากที่เรียนรู้กับเราหรือเปล่า ครูเชื่อว่าผลบุญที่ครูทำไว้น่ะ ทำให้ พี่ๆเพื่อนๆหรือลูกศิษย์ของเราเนี่ย เขาได้ผลบุญนั้นแน่เลยเขาถึงมาหาเรา พวกเขาก็หวังดีเราคิดอย่างนี้นะว่าเขาหวังดีนะ เขาอยากให้เราได้เงินแต่ว่าเราอยากจะบอกลูกๆทุกคนว่าแม่ไม่เล่นนะ แม่ไม่ไปทางนั้น มีแต่จะบอกลูกว่า ทางนั้นน่ะมันไม่ถูกต้องเลิกซะนะคะ เลิกวันนี้ดีก็เลิกตอนที่เราไปอยู่ในคุกแล้วไม่เอาอยากให้ทุกคนเนี่ย ใช้ชีวิตแบบมีความสุขไม่ต้องไปอยู่ในนั้นให้เราอยู่แบบ อยู่ตรงพื้นที่พระแม่ธรณีอยู่ในห้องอยู่ในบ้านแบบสุขสบาย ทำอาชีพที่มันสุจริต ที่มันถูกต้องจริงๆหนูอย่าคิดเอาเอง ว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันไม่ได้ผิด ถ้าหนูไปปรึกษาตำรวจตำรวจก็จะแนะนำหนู ว่าทำสิ่งเนี้ยมันผิดกฎหมายไหม เล่นการพนันใต้ดินเล่นหวยใต้ดินแม้กระทั่งเล่นหวยออนไลน์ เป็นนายหน้าออนไลน์นะหรือแม้กระทั่ง เขาทำถูกกฎหมายไหมหวยออนไลน์เนี่ยเราต้องศึกษาก่อนนะ ไม่ใช่เราไปเพราะโลภเพราะอยากได้เงินขายแล้วมันได้เงินจริง แต่เขาทำถูกกฎหมายไหมสิ่งนั้น แล้วปั่น การพนัน เจอข่าวกันโคมๆว่าคนเล่นแล้วโดนจับ นะก็เยอะแยะมากมายเนาะลูกเนาะ ไปถามใครเนี่ย ขนาดคนไทยที่เขาดูข่าวอ่ะ เขายังบอกเราเลยว่าโอ้ยถ้าปาแบบปั่นแบบเนี้ย เล่นสล็อตเนี่ย ถ้าตำรวจรู้ก็โดนทั้งแก๊งละค่ะ แม่ไม่อยากให้ลูกของแม่เนี่ย เจอแบบนั้นค่ะ เราไม่อยากให้เพื่อนๆกัลยาณมิตร อยากให้ทุกคนได้ดี วันนี้หากมีครูคนนึงอ่ะมาเตือนสติหนูเนี่ย ให้หนูรู้ว่าสิ่งที่หนูทำมันผิดอ่ะหนูจะเลิกไหม ถ้าหนูโกรธก็แปลว่าหนูยอมให้ตัวเองตกนรก แต่ถ้าหนูน้อมรับว่าหนูทำครั้งเนี้ยแล้วหนูพอเลย หนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูหาช่องทางหาเงินใหม่เลย หนูไปหาเลยหาสินค้าบนโลกออนไลน์ มากินมาใช้มาขายถึงไม่มาขายสบู่ล้างหน้ากับครูก็ไม่เป็นไร ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ขออย่างเดียวอย่าไปโกงชาวบ้านเขา นะ ให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องมาก่อนถูกใจคิดดีพูดดีทำดี อารมณ์ดีในการลงมือทำ เปิดบิลแค่คนละ1ก้อน ในราคารวมค่าส่ง179 บาท ได้